สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน map แปลงร่างเป็นเจ้า Cameraman กับเจ้าหัวโถส้วมกันเนาะ ซึ่งใน map นี้นะคะเขาก็มีอัปเดตไททันพวก Cameraman เข้ามาค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มแอนิเมชันใหม่ๆเข้ามาด้วยนะเรายังไม่เคยเข้ามาเล่นใน map นี้เลย
โอ้โหแต่ละตัวนี่อลังการเหลือเกินดูดิตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โห อู้ที่แปลงร่างเยอะมากเลยอะถ้าอย่างนั้นเราเลือกแปลงร่างเป็นเจ้า Speakerman กันก่อนดีกว่า
เฮ้ยพี่เคนแปลงด้วยดิ
ไว้ดูท่าเดินก็เท่แล้ว
โอ้โหอย่างหล่อเลยอุ้ยเขามีแอนิเมชันท่าโจมตีด้วยเหรอ
ใช่แล้วด้านซ้ายมือเราสามารถกดแอนิเมชันเลือกท่าด้วยนะ นี่มันจะมีท่าโจมตีใหม่ๆเข้ามาด้วย
ไม่แน่ต่อยเลยต่อยนี่แน่ต่อยนี่เตะด้วยเตะด้วย
ต่อยเหรอต่อยเหรอนี่เจอต่อยสองเข้าไป
โอ้โอ้โอ้
ตีน่ะ
<laughs> นี่
มีเตะด้วยนะ
คนละชกคนละหมัดนี่เตะเข่าเตะตะตุ่มโอ้โอ้หงายเงิบโอ้เป็นลม
ตีน่ะ โอ้โหมีท่าตายด้วย <laughs> มีท่าหน้าทิ่มมีท่าตุยด้วยนะ แล้วก็เราสามารถกด get up เพื่อที่เราจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ด้วย
เอาฝืนแปลบ
เฮ้ยแต่ท่ามันน่ารักดีนะ แต่ว่ามันยังมีอัปเดตที่เป็นพวกไททันด้วยนะ
ไหนตัวอะไรต่อดีอ่ะ
เราจะมาเริ่มจากตัวแรกกันเลยเจ้าไททันซินิมาแมน
นี่ไง โอ้โหนี่มันจอโรงหนังเลยนี่นะอุ้ยอลังการเวอร์
นี่มีแอนิเมชันใหม่ด้วยนะ อัปเกรดก่อน
นี่อัปเกรดได้
นี่
ชวิงชวิงชวิงก็ชิง
โอ้โหนี่มันแปลงร่างเป็นจูเลนเจอร์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหอาวุธจัดเต็ม
แล้วก็สามารถเลือกท่าโจมตีแบบอื่นได้ด้วย ลองสลับ double สลับนี่เปลี่ยนหน้าจอเป็นสี่แดงได้ด้วยนะ
นี่แน่นี่แน เจอเขี้ยววูล์ฟเวอรีนซะหน่อยเป็นไง
นี่เราสามารถโจมตีได้ใช้อาวุธเรียกได้ว่าเป็นมือกรงเล็บแล้วกันเนาะ
แล้วนี่ไปโกรธใครมาในจอแดงฮะ
ยาวขึ้นเยอะเลยดูดิวื้อวู้ยิงฉมวกได้ด้วย เฮ้ยเท่อะนี่มีท่าบล็อกด้วยนะ
ไม่นะตั้งการ์ดตั้งการ์ด
ไม่แบบว่าไม่ให้โดนหน้าจอตัวเองนะเข้ามาเลยใครอยากโจมตีเข้ามาเลยจะหัวโถส้วม
เดี๋ยวเจอท่า footwork หรอก
<laughs> เอ้ารถ
เอ้ากาวเสื่อมอ่ะ
มีของพัง มีของพังด้วยนะ โอ้เอ้าหน้าจอพัง หน้าจอแตก
เอ้ยใครปามีดไปเนี่ยโหกลางจอเลย
นี่มี Shadow Escape ด้วยนะ เฮ้ยอย่ามีท่าต่อยด้วย
นี่เป็นไงล่ะอ้าวเฮ้ยกาวหลุดเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยท่าโจมตีมันเท่มากเลยนะ
ล่วงเลย โอ้โหโซ่ที่แขนนี่อย่างเท่เลย
ปล่อยพลังขึ้นเตา <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลอง warp ดูเนาะ นี่มันมีท่า warp ด้วยนะ
โอ้ยสุดยอดอย่างเท่
ควันขโมงเลยอ่ะ นึกว่าท่อไอเสีย <laughs> แต่ว่าท่าเดินของเขาก็จะ slow life นิดนึงนะนี่ท่าไปฉมวกยิงฉมวกไปอย่างเท่อะนี่ถึงแม้ว่าตัวมันจะอ้วนๆป้อมๆนะ แต่มันเท่มากเลยนะสำหรับใน Roblox เนี่ยดูดิ
ดูตันดีนะตัวนี้
เดินไม่เลยเพราะว่ามันเป็นไททันนะเนาะโอ้ วันมันทำไมมันขโมงขนาดเนี่ย
นี่มันวิชานินจานี่นะอ้อมหายไปไหนแล้ว
ไว้พักพวกเยอะแล้วเนี่ยให้เจ้าหัวโถส้วมนี่แน่เดี๋ยวทำไมเพื่อนไม่เป็นไรเลยอ๋อเพื่อนก็แปลงร่างเป็นหัวโถส้วมอ๋อไม่มีใครเป็นไรเลย
จะได้นะมันน่าฆ่ากันได้นะคงมันน่าดูเลย
ฆ่ากันไม่ได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในอนาคตเจ้าของแมปเขาจะอัปเดตให้แบบว่ามีพวก NPC แบบว่าสามารถมาช่วยซื้อหรือเปล่านะต่อไปเราก็จะแปลงร่างเป็น Titan Speakerman ที่แบบโดนติดเชื้อควบคุมอะเนาะ
โอ้โหอย่างเท่ดูสิหัวช็อตช็อตช็อตใหญ่เลย
มีอาการช็อตนี่ <laughs> ยิงแบบเหมือนจะไกลนะยิงอยู่แค่ตะตุ่มอย่างนี้มีท่าเตะด้วยท่าต่อย
เนี่ยเจอยิงซะหน่อยเป็นไง นี่ช็อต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 
นี่อุ้ย
โอ้
พุ่งเหลา
กระโดดเหยียบได้ด้วยอือหือ
นี่เป็นไงล่ะอุ้ยยังเท่ดูดิไว้พ่นไอพ่นข้างหลังได้ด้วย
เขามีท่ายิงระเบิดด้วยบินได้ด้วยนะ
มีท่า jetpack ด้วยนะ
ว้าว
สวยมากสวยมากอุ้ยเสียดายเนาะมันสู้กับ NPC หัวโถส้วมไม่ได้หรือว่าสู้กันเองไม่ได้นะแต่ว่าท่าแต่ละท่าแอนิเมชันนี่มันสวยมากๆเลยนะ
ถ้าสู้ได้นี่มันเลยนะ
ท่าบงท่าบินของเขาก็สวยโอ้ยอย่างเท่อย่างเฟี้ยวอ่ะดูดิโอ้ยร้องเพลงได้ด้วยเหรอแจ่มเมียวอ่ะดูดิว้าไอ้ไม่เคยมาสวนเปล่า
เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อเสียดายมี damage ให้กันนะ <laughs> นี่ดูท่าเดินของเขาสักก่อนท่าเดินก็เท่นะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะที่เราจะแปลงร่างนี่ก็คือ Titan Speakerman เหมือนกันแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นปกตินะ
นี่ไง อันนี้ยังไม่ติดเชื้อนะ
นี่ ใส่ jetpack เข้าไปก่อน
นี่เจอต่อยกันต่อยนี่ยิงนี่ยิงเลยนี่แน่นี่แน่อุ้ยระเบิดตุ้ม
เปิดโหมดส่วนยิงกระจิ้วจิ้วจิ้ว เอ้ยยิงได้ไกลอยู่นะเนี่ย
ว้าเท่จุงเบย
อย่าไปกด infect นะติดเชื้อเลยนะ
อ้าวเฮ้ยช็อตแล้วเฮ้ยพี่เคนติดเชื้ออีกแล้วอ่ะ
เอ้ยมีท่าบินด้วยนะ
พอติดเชื้อแล้วกลายเป็นตัวเมื่อกี้เฉยเลย
ร้องเพลงก็ได้เตะก็ได้ต่อยก็ได้นะว้าวสุดยอดอุ้ยท่านี้สวย
นี่บินแบบช็อต
ช็อตด้วยเหรอไอ้เดี๋ยวลองท่าอื่นบ้างดีกว่า
นี่ไงเจอมีดแล้ว
ท่าเตะกระโดดเตะด้วย
มีดอันนี้แหละที่ปักจอซีนีมาแมนเมื่อกี้
ท่าบิน แล้วก็ท่านี้เลย jetpack โอ้ยวิวเท่เท่เท่ว่าให้ feeling เหมือนกับเราเป็น Speakerman จริงๆอะเนี่ยดูดิว้า
นี่ช็อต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 
แปลงร่างเป็นมันได้แล้วและยังสามารถใช้พวก skill แอนิเมชันของมันได้ด้วยเพียงแต่ว่ายังไม่มี damage เท่านั้นเองว่า feeling แบบมีความรู้สึกเหมือนเรากลายร่างเป็นมันจริงๆอะนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็น Titan Cameraman นะคะ
นี่เลยพระเอกสุดหล่อ
สุดหล่อแต่มีหล่อกว่านี้อีกนะ
มีโล่ที่หลังด้วยนะ
นี่ เราใส่โล่ได้ด้วยนะโอ้ยพลังขึ้นเตาสถานฟ้าฟ้าฟ้า
โอ้โหอย่างเท่
เหมือนเป็นคลื่นแสงสีฟ้าเลยเนาะนี่ใส่ jetpack เพื่อบินได้ด้วยมีโล่อยู่ข้างหลังด้วยนะ
นี่นะพ่นเลยพ่นนี่บินปูดเอาไปนู่นแล้ว
มีท่าต่อยด้วยต่อยกลางอากาศได้ด้วยมีท่าตายด้วยนะ
อ้าวเฮ้ย พี่เคนไงเงิบ
ตายกลางอากาศก็ยังได้ไหนดูดิมีท่าอะไรอีกมีท่าปลุกฟื้นคืนชีพด้วยโอ้ยมีท่า stomp ด้วยนี่ทุบพื้น
เท่กว่านี้ไม่มีแล้ว
ไปชอบท่าทุบพื้นมากหยิบโลกมาบังได้ไปสามารถเอาโลกกันได้ด้วยไม่มีอะไรจะเท่ไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ตัวอื่นก็เท่ไม่เบานะ
ตัวตัวว่าตัวตัวว่า
ตัวตัวได้เลยอยู่กันตัวตัวอยู่แล้วพร้อมพร้อม
นี่เจอออร่าหน่อยนี่ไงนี่ออร่าเลย
พร้อมไฟพร้อมไฟมาเลยมาเลยพร้อมบวกเสมอ
นี่
<laughs> โอ้ยท่านี้ล่ะแล้วก็มีท่าระเบิดแขนด้วยปุ้งอ๋อยังเท่อะมาเท่อันต่อไปดีกว่ามาฝั่งเจ้าหัวโถส้วมมั่งดีกว่าเนาะ
ตัวนี้ดีกว่านี่ อันนี้น่าเล่นมากเลยมีแขนขาเหมือนดร.ออคโตพุสเลย
ใช่เขาชอบตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆกับ Dr. Octopus เลยนะนี่ดูดิแต่ว่าท่ามันยังไม่เยอะมันจะมีแบบต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วก็ร้องเพลงอะนะ
แล้วก็หัวสั่น <laughs> หนาวหรือไงนะ
ร้องเพลงก็จะหัวสั่นนิดๆนี่ต่อยซ้ายต่อยขวาเจ้าแขนควงของมันมาต่อยนะไปอย่างเงี้ยล่ะนี่ยกหัวได้ด้วย
นี่โยกโยกนี่โยกโยกแลบโยแลบโย
อารมณ์ดีร้องเพลงได้ด้วยนะ <laughs> ต่อยไปด้วยร้องเพลงไปด้วยว้าแขนมันเท่มากเลยอ่ะเอ้ยมันสวยไม่แพ้ใน Minecraft เลยนะ
ที่หมัดเขามีดาวกระจายด้วยนะ
มันให้ feeling อีกแบบนึงเลยล่ะแล้วก็ต่อไปจะเป็น Titan Cameraman แบบมีค้อนนะไม่อย่างเท่
ว้าวนี่ร่างอัปเกรดใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดูของเขาสิ
เหมือนมีค้อนไททันเลยอ่ะว้าดูท่าเดินเขาสักกันไม่ยิงลำแสงสีเขียวได้ด้วยยิงระเบิดเขียวได้ด้วย
เท่เกิน ไหนลองนี่ลองมั่งลองมั่งนี่แน่ยิงเลยนี่พ่นได้โอ้โห
นี่พ่นแสงเลเซอร์สีฟ้าได้ด้วย
สุดยอด
นี่พ่นไฟก็ได้นะ
นี่ทุบพื้นทุบพื้นนี่แน่นี่แน
เอาค้อนทุบพื้นได้ด้วยบินได้ด้วย
่ นี่บินมั่งบินมั่งนี่บินแล้วเอาค้อนทุบพื้นนี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห เท่เท่ มีหลายท่านะที่เขาแบบอัปเดตแอนิเมชันใหม่ๆเข้ามานะแต่ละท่านี่ก็แบบว่าสมบทบาทมากเลยแหละ
แต่ตัวนี้เท่เกิน
ตัวนี้เท่ดิมันเมฟอ่ะโอ้โหดูอาวุธเขาติดอาวุธแต่ละอันเนี่ย
ไม่อะพ่นปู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 
กล้องนี่มีกี่จอเนี่ย <laughs> เราสามารถถอดค้อนแล้วใส่ค้อนได้นะเอาค้อนไขว้หลังก็ได้นี่มีท่าทุบพื้นด้วยนะเอาค้อนทุบพื้นได้ด้วยฟูดโอ้โหยังจะลมควันกันเหรอเนี่ยโอ้ดู jetpack ของเขา
นี่ดูของพี่เคนนี่บินได้ด้วยเท่ปะล่ะ
เท่เท่เท่มากชอบตัวนี้มีท่าตายด้วยเหรออ๋อมีท่าหน้าทิ่มด้วย
อ้าวไงเงือบเลย <laughs> ไปโดนอะไรมา
<laughs> มีท่าตุยด้วยนะเนี่ย
หลับสบาย
มีเป็นแบบนี้ก็มีเหรอเอ้ยเขาชอบตัวนี้พัชเชอร์
ว้าว
ตัวเนี้ยมันจะมีอาวุธเป็นไม้ดูดซ่วมอยู่ข้างหลังคล้ายๆกับพวกแบบซามูไรหรือว่านินจานะ
เป็นนินจาที่มีอาชีพเสริมก็ไปปั๊มส้วมนะ
ใช่ใครส้วมตันนี่ใช้บริการได้นะ
อ้าวเฮ้ยไงเงือบเลย
มีท่าขาหักด้วยนะแต่เดี๋ยวเราใส่ jetpack กันดิ
<laughs> อ้าวทำอะไรพี่เคน เดี๋ยวเจอจ้วงอ่ะเดี๋ยวเจอจ้วงนี่แน่นี่เจอจ้วงไง่
มีท่าต่อยด้วยนะ นี jetpack ก็มี
เฮ้ยอย่าวิ่งหนีดิแน่จริงอย่าหนีลงมากัน
แล้วก็สั่งให้มันหยุดบินได้นะมีท่าขาหักด้วย
เอาเราสงสารจุงเบย
มีท่าเวอร์ชั่นขาชำรุดด้วยนะนี่ไงล่ะ
โอ้เราจะโดนข้างหลังยิงอะ
ใส่อาวุธพร้อม
<laughs> จะอินเฟกข้างหลังมันอลังการเหลือเกิน
แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งหน้าทิ่มนะ <laughs> เอ้ยท่ามันสวยดีนะต่อไปก็เป็นสำหรับผู้หญิงเนาะ TV Woman น่ารักดูกระโปรงของเขาดิมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ
นี่เดินไขว้หลังด้วยนะ
ไอ้ตาโหถอดหัวได้นะทำหน้าอีโมจิแบบหน้าคาวาอี้ได้ด้วยหน้าตาคาวาอี้มากเอาถอดหัว
อ้าวเฮ้ยหัวหลุดเฮ้ย
เอาหัวฉันคืนมา
หัวไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ถอดหัวเป็นกระสือเลย <laughs> ถอดหัวแล้วฉายแสงได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนแล้วต่อหัวไงอ่ะต่อได้แล้วนี่นะฉายแสงเลย
เจอท่านี้เข้าไปสักกันไงเงือบเลยปะล่ะ
เจอสายออร่าซะหน่อย
นี่ดูหน้าน่ารักมากเลยมี pink screen ด้วยนะ
นี่แน่พ่นเลยพ่นเลย
ไว้ปล่อยออร่าสีชมพูได้เฮ้ยสวยอ่ะนี่ถือใบมีดได้ด้วยถือมีดด้วยมีดคู่
อ๋ออ้าวเฮ้ย หัวหลุดอีกแล้ว
นี่ท่าแทงแทงมีดท่าจ้วง
หัวหลุดก็จ้วงได้อ้าวหงายเงือบ
จ้วงเลย อ่ะจ้วงเลยจ้วงให้อยาก
เอ้ยตายแล้วอยู่ดีก็ตุยเย่
นี่แล้วก็มีท่า warp ด้วยนะเราสามารถ warp ไปที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการใน map นี้นะนี่ warp
โอ้ยยังโหด
เป็นไงล่ะดูท่า warp ซะก่อน
นี่มันก้าวพริบตาแล้ววะเนี่ย
ใช่มันคือก้าวพริบตา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมันจะมีควันสีดำๆเวลาต้องการจะ warp อะเนาะเอาช็อตซะแล้วถอดหัวด้วยถอดหัวเป็นโจมตีก่อน <laughs> ตัวนี้สวยมากเลย TV Woman เนี่ย
แล้วก็ตุยเย่อยู่ดี
อยากให้มีพวกแบบ Camera Woman มั่งจังเลยแต่รู้สึกว่าจะยังไม่มีนะแต่ว่านี่จะมีเจ้าหัวกล้องด้วยนะใช่ของพี่เคนน่ารักของพี่เคนเป็นผู้หญิงน่ารักมาก
ใส่กระโปรงด้วยนะแล้วแต่เขามีแต่ท่าเตะต่อยอ่ะ
แต่ว่าท่ามันยังมีไม่ค่อยเยอะใช่มันจะมีส่วนใหญ่มันจะมีแต่ท่ายิงแล้วก็ท่าเตะต่อยแล้วก็ท่าตายนะ
นี่นะ นี่นะต่อยเลยอ้ออ้อ อ้าวสะดุดขาตัวเองล้มโอ้ช่วยด้วยเออหงายเงิบ
ทำไมเหลือครึ่งตัวอังไงเงือบบ้าง <laughs> เราฟื้นคืนชีพได้นี่โอ้ยน่ารักอะแล้วก็ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าอัปเกรดเข้ามานะคะก็จะเป็น
หงายเงิบกันหมดเลย
Big TV Man ค่ะ
ทางไงพี่เคนเป็นส้มน้ำกรดดีกว่านี่เนี่ยหมุนติ้วหมุนติ้วนี่ไงอ้าวเฮ้ย
ตอนนี้ท่าเดินแอนิเมชันท่าเดินใหม่นะ
อ้าวตายเลยตุยเย่
ทำไมรีบตายไอ้เจ้าผีหัวโถส้วมน้ำกรด
อ้าว หงายเงิบ
<laughs> นี่เลยเราสามารถงอกทีวีออกมาได้งอกจอทีวีออกมาได้4จอเลยนะแล้วก็ฉายแสงได้ด้วยโอ้ยอย่างเท่ดูท่ามันฉายแสงดิว้าโอ้ยดูดิเท่มากมีท่า warp ด้วยโอ้ย warp ไปที่ไหนดี Big City ดีมาอ่ะท่า warp ดิลองท่า warp ดูนี่ท่า warp ของเขา
อ้าวไปไหนแล้วแน่จริงอย่าหนีนี่
ไอ้มา warp map ใหม่ดีกว่า <laughs> รู้สึกว่ายังมีตัวอื่นอีกเยอะแยะเลยเนาะแต่บางตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นเวอร์ชั่นเก่าอะนะแต่บางตัวเขาก็อัปเกรดให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็แปลงร่างเป็นเจ้าพวกผีหัวโถส้วมกับ Cameraman ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบเหล่า Skibidi กับ Cameraman แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย